วันหนึ่งให้ทานอย่าได้ขาด มีมากมีน้อยก็ตาม ได้ข้าวปั้นหนึ่งใส่บาตรยังดีนะเออเศรษฐีมีเงินเป็นล้านล้านก็ตาม เขาไม่ได้ใส่บาตรเศรษฐีสู้เราไม่ได้นะฮะเรามีข้าวปั้นหนึ่งได้สบาตรนี่เป็นกุศล กุศลอันนี้แหละเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา นี่แหละคืออาหารของใจ นี่แหละคือเครื่องพึ่งเป็นพึ่งตายของใจ ตึกรามบ้านช่องถนนหนทางต่างๆที่เต็มอยู่โลกธาตุซึ่งแสวงกันเป็นบ้าอยู่ไม่รู้จักประมาณนี้ไม่ได้มีความหมายนะ ความหมายจริงๆคือบุญคือกุศล ให้แก่ใจ เวลานี้ไม่มีใครมองดูหัวใจนะมันมองดูเป็นบ้ากันหมดตั้งแต่ภายนอก เรื่องภายในใจเป็นยังไงยังไงไม่มองดูกันนะนี่ละใจขาดความเหลียวแล ท่านจึงแสดงไว้ในธรรมว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลยในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็นสำเป็นเป็นสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธจึงขอให้เคารพกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำการกระทำดีเรียก ว่ากับความดี การกระทำชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่ว ให้พากันระมัดระ